สวัสดีครับ Short On Site วันนี้พาทุกคนมารู้จักกับพื้นที่สาธารณะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ล่าสุดของกรุงเทพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ประชุมและศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบุรี หรือว่าไบเทคบางนา ตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของโครงการติดกับ Beat Active และ BITEC Life โดยพื้นที่แห่งนี้เขาก็มีชื่อว่า SAMAGarden นะครับ ตั้งแต่หน้าโถงทางเข้าลึกเข้าไปข้างในของพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเราจะสัมผัสได้กับการออกแบบตกแต่งที่มีความโดดเด่นอลังการ ซึ่งเกิดจากการผสมผสานทั้งพื้นที่สีเขียวและงานคราฟต์ต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ในบรรยากาศที่อบอุ่นเข้าถึงง่ายมากๆ โดยเขาจะมีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor เลยครับ ภายใน SAMAGarden เขาก็จะประกอบไปด้วยโซนต่างๆ มากถึง 12 โซน เต็มพื้นที่กว่า 11,000 ตารางเมตร มีตั้งแต่โซนจำหน่ายงานคราฟต์ต่างๆ ร้านต้นไม้ ร้านหนังสือ ห้องเวิร์กช็อป ร้านอาหารและคาเฟ่ ที่สำคัญคือพื้นที่นี้เขายังเป็น PetFriendly ให้ทุกคนพาน้องหมาน้องแมวเข้ามาเดินเล่นใช้บริการกันได้ด้วยนะครับ ซึ่งชื่อพื้นที่ SAMAGarden นี้เนี่ยก็มีที่มาจากคำว่าสมาคม รวมกับ garden ที่แปลว่าสวน ซึ่งก็สะท้อนความตั้งใจของทางโครงการ ที่ต้องการให้สถานที่แห่งนี้เป็นสวนแห่งใหม่ ให้ผู้คนได้มารวมตัวพบปะพูดคุย พักผ่อนกินดื่ม และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ในสภาพแวดล้อมที่มีคุณภาพท่ามกลางธรรมชาตินั่นเองครับ ปัจจุบัน SAMAGarden แห่งนี้เขาก็ได้ก่อสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว และพร้อมเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการอย่างเป็นทางการได้ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยรายละเอียดที่มีเยอะแยะมากมาย เล่ากันสั้นๆ ยังไงก็ไม่หมดเนี่ย หลังจากที่เขาเปิดแบบจริง ๆ จังๆ แล้ว ทาง BangkokOnSite จะพาทุกคนกลับมาชมกันแบบละเอียด เจาะลึกทุกซอกทุกมุมกันอย่างแน่นอน ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ